ในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกับคุณหมอชลธิศนะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอที่มากฝีมือและมีประสบการณ์มายาวนานนะคะ เขาปั้นธุรกิจจากคลินิกห้องแถวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมชั้นนำของประเทศนะคะ หนทางช่างยาวนานค่ะ การเติบโตอย่างก้าวกระโดดนั้นมีหัวใจในการทำธุรกิจแบบไหนเคล็ดลับความสำเร็จเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะ 40 ปีจากการทำคลินิกนะคะธีรพรคลินิกจากคลินิกห้องแถวสู่โรงพยาบาลชั้นนำของประเทศในปัจจุบันนี้ค่ะ คุณหมอเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเติบโตขนาดนี้ได้ยังไงคะ
เล่าเป็นนิยายดีกว่าเนาะ
ค่ะ
คือประวัติศาสตร์ของการเจริญเติบโตของ ผมพูดภาพรวมแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ของวงการศัลยกรรมเนี่ย40 ปีที่แล้ว 2520 ประมาณนั้น
ค่ะ
สงครามคอมมิวนิสต์เพิ่งเลิกใหม่ๆ
ค่ะ
ใช่ไหมประเทศชาตินี่มัน เศรษฐกิจยังไม่ดีไม่มีใครรู้จักหรอกเรื่องศัลยกรรมมาทำตาทำจมูกทำอะไรไม่มี ประมาณ เอากันว่าตั้งแต่ปีสัก 60-70 ปีที่แล้วเนี่ย คนไทยก็อยากมีตาสองชั้นเนาะ แต่มันหมอไทยทำไม่เป็นหรอกจมูกก็อยากทำ
ค่ะ
หมอไทยก็ทำไม่เป็น มีอยู่สองอย่าง อ๋อสามอย่างเรื่องฟัน อยากจะใส่ ฟันปลอม
ฟันปลอมอ่ะ
หมอไทยหมอฟันไทยก็ยังไม่มี
ค่ะ
โน่นสมัย 70-80 ปี ใครจะทำฟันจะต้องไปแถวเยาวราช
อืม
เนาะ ไปหยงเกีย ไปใส่ฟันปลอม ใส่ฟันทอง เนาะไปกรอฟันอะไรมันคนที่ไหนที่ไหนมาต้องมาหาผมจำได้ผมเล็กๆผมก็ไปอ่ะชื่อหยงเกีย
อืม
แต่เขาไม่เรียกทันตแพทย์นะเขาเรียกช่างทำฟัน
ค่ะ
เนาะ ส่วนเรื่องตา มีหมออยู่คนหนึ่ง ชื่อหมอเสริมทำอยู่ที่ประตูน้ำอยู่ตรงไอ้แยกประตูน้ำพอดีเลย
ค่ะ
แต่แกทำวันนี้ทำข้างหนึ่ง พรุ่งนี้ทำอีกข้างหนึ่งมีคนทำน้อยมากเลย จมูกก็ไม่มีใครทำมันมี หมอฉีดอยู่คนหนึ่งเรียกชื่อว่าหมออะไรนะ จำไม่ได้แล้วอยู่ตรงพระโขนงก็จะฉีดฟิลเลอร์เอ้ยไม่ใช่ฟิลเลอร์ ซิลิโคนฉีดหน้าฉีดเนอร์ นั่นมันรุ่นเก่าเนาะมันก็ไม่มีคุณภาพ
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งผมทำงานอยู่ที่รับราชการ จริงๆเราคือหมอหูคอจมูก
อืม
เราก็ทำผ่าตัดอะไรไม่เป็นเหมือนกัน ไม่รู้เรื่องแล้วไม่ชอบด้วยเพราะสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นหมอรักษาแต่โรค
ค่ะ
ใครเป็นหมอรักษาโรคเก่งนั่น ดังเลย แต่เราก็เพิ่งอายุเพิ่ง20กว่า เจ้านายก็บอกหมอไปเรียนวิชาใหม่ไป เรื่อง การทำตาทำจมูกเรียกว่าศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าที่อเมริกาเขาเรียกว่าเป็น Academy of Facial Plastic Surgery ซึ่งเมืองไทยมีคนไปเรียนมา1คนชื่อหมอทายาท เจ้านายก็เลยบอกให้ไปเรียนรู้จากเขาซะไป ซึ่งอาจารย์ก็อยู่โรงพยาบาลภูมิพลผมก็เลยต้องไป อยู่โรงพยาบาลภูมิพลประมาณปีกว่า2ปีไปเรียนรู้เนาะ
ค่ะ
ก็โอ้ทำตาเป็นงี้เองเหรอโอ้อาจารย์เขาทำตานี่ว่าอุ้ยอาจารย์เขาทำจมูกอุ้ยเขาตัดซี่โครงมาเอาจมูกใส่ทั้งแท่งเลย โอ้ยดึงหน้าด้วย เราเกิดมาไม่เคยเห็น แปลกใจวันแรกโอ้โห มันมีอย่างนี้ด้วยเนาะ ทีแรกผมไม่เอาผมไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
แต่พอไปเจออาจารย์ทายาทอาจารย์ทายาทบอกพรุ่งนี้ มาทำต่อนะ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมไปวันแรกจนกระทั่งวันสุดท้ายเนี่ย ปีกว่า2ปีผมไม่เคยหยุดสักวันเดียวเลย แล้วก็ ถึงเวลาผมก็ต้องกลับมารับใช้ที่โรงพยาบาลศิริราชเจ้านายก็บอกอ้าวทำเป็นแล้ว ซื้อเครื่องมือมาเปิดห้องผ่าตัดให้ใหม่ แล้วก็ นักเรียนแล้วก็นักศึกษามาเรียนวิชาใหม่ เจ้านายผมก็มองการไกลก็บอกอนาคตวิชาเนี่ยมันจะบูม โอ้โหท่านพูดไว้เท่าไหร่ล่ะ50 ปีอะ50 ปีผมก็ไม่คิดว่ามันจะบูมนะเพราะว่า ผมก็ทำไม่เป็นแต่ผมไปเรียนมาผมต้องมาซ้อมมือ ผมก็ต้องชวนคุณหมวย สวยเนาะอายุ22 23ทำตาไหมทำปั๊บมันสวยเลย ชวนอีกคนมาทำโอ๊ยมันก็สวยเลย
อืม
ไม่ได้เก็บตังค์อะซ้อมมือ
ซ้อมมือซ้อมมือ
คนที่เขาบอกโอ้หมอก็ทำฟรีหมอก็ทำฟรีนะอันนั้นอะคือ หมอเขาซ้อมมือ
ค่ะ
นะแต่นี่คนชาวบ้านไม่รู้ผมก็ซ้อมมือ ต่อมาก็เก็บ พอเริ่มดังก็เริ่มเก็บ20 บาท
โอ้โหมีราคานี้ด้วยเหรอคะ
เอาค่าไหมเส้นหนึ่ง
ค่ะกี่ปีแล้วคะตอนนั้น20
เย็บตา
บาท
40 กว่าปี
ค่ะ
เนาะ ต่อไปก็มีซิลิโคนมาอ้าว คิดเท่าไหร่ แท่งหนึ่งสัก200อาจ่าย200 ก็
ค่ะ
ดังมาระดับแต่ขณะที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็จะมีนักเรียนแพทย์มามี resident ก็เข้ามาช่วยทำมาเรียนรู้ต้องมาหัดเหลามาหัดเย็บมาหัดอะไรผมก็สอนหมดเป็นร้อยสอนเป็นร้อยๆคนนะ สอนเยอะแยะเลยก็ พัฒนามาด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งเรา ทำมาได้สัก 7-8 ปีเนี่ยมันความชำนาญมันมาแล้วอาจารย์เขาก็บอกว่า
ค่ะ
เอาเก็บเงินเขาสักคนละ 2,000 แล้วกันเพราะคนมันมาเข้าคิวกันเต็มไปหมดเลย
อยากสวย
2,000
ค่ะ
เงินที่ได้มาก็จะมีกำไรอยู่ประมาณสัก ตีสักว่า1,000แล้วกัน ก็เอาเข้าโรงพยาบาลไปช่วย คนป่วยที่ไม่มีสตังค์สมัยก่อนนะสวัสดิการเรื่องการแพทย์มันแย่ก็ต้องเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยคนไข้
ค่ะ
ที่ยากจน
อืม
นะบางคนมาเนี่ยไม่มีสตังค์ก็ต้อง เอาเงินให้เขาเอากลับ ค่ารถกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเงินอุดหนุนเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่มีตังค์ เนาะ
สมัยก่อน
ครับ
ค่ะ
เราก็ผลิตแพทย์ขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าที่จะบอกว่าไงอ่ะ ไม่มีชื่อนะ ไม่มีชื่อไม่มีสมาคมไม่มีอะไรแต่มันไปดังที่ศิริราช
อืม
คนก็จะรู้จักชื่อหมอชลธิศ ว่าหมอชลธิศใจดีทำแล้วไม่เก็บตังค์จริงๆอะ ผมก็ไม่ได้คิดจะเก็บตังค์แล้วผมเก็บไม่ได้แล้วเก็บแล้วผิดกฎหมายเลย
ค่ะแล้วหลังจากนั้นอีกนานไหมคะกว่าจะมาเริ่มต้นเปิดเป็นคลินิก
ก็ 7 ปี 10 ปีผมก็มาเปิดคลินิกเองคนไข้ก็ตามมามันก็
ธีรพร ค่ะ
มีคนทำทุกวันวันละคนสองคนคนสองคนเรื่อยๆ จนกระทั่งมันค่อยๆมากขึ้นมากขึ้น แล้วเราก็มานั่งคิด ว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันแบบฝรั่งอ่ะคนเอเชียผิวเอเชียไม่เหมือนกันนะการดึงหน้าผิวคนเอเชียมันไม่ได้เหี่ยวแบบฝรั่งอะตาฝรั่งมันก็ตาโต อย่างเงี้ย
ค่ะ
จมูกฝรั่งก็งุ้มอย่างเงี้ย แต่คนไทยมันแบนนะมันเอาขึ้น ใช่ไหมแต่ฝรั่งต้องตัดทิ้งมันคนละเรื่องเอ๊ะเราก็มานั่งคิด เราไปทำแบบฝรั่งไม่ใช่ก็มานั่งคิดว่าตาต้องทำแบบ แผลเล็กเจาะนิดเดียวดึงหน้าก็ต้องแผลเล็ก แล้วใช้เย็บล็อกเอา จมูกทำไมต้องไปใช้ซิลิโคนเปลี่ยนเป็นไขมัน แล้วก็อีกหลายอย่างซึ่งมาพัฒนาจนกระทั่ง เป็นเรื่องราวของนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
ของธีรพร ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ออกสอนไป แต่ตอนนั้นมันเป็นงานวิจัยมันยังมาได้ครึ่งๆกลางๆย้อนไปสัก20 ปี มันวิจัยมาได้20 ปีมันผลลัพธ์มันก็ได้ 50% แต่หลังจากเรารู้แล้วว่ามันมีสเต็มเซลล์มีอะไรผมก็ต้องเปลี่ยนแนวการวิจัยมา ทำให้มันดีขึ้นปัจจุบันนี้เราสามารถจะทำจมูกโดยใช้ไขมันล้วนเลย แล้วไม่ต้องผ่าด้วยฉีดปั๊บปั้นขึ้นมาเลย หน้าผากคางแก้มเกิมปั้นขึ้นมาเป็น เรียกว่าเป็นเรื่องของ อย่าเรียกว่าศัลยกรรมเลยมันเป็นประติมากรรมมากกว่า ระหว่างศัลยกรรมกับประติมากรรมมันคนละเรื่องนะศัลยกรรมมันทำจมูกอย่างเดียวเขามาก็จะมาทำจมูกแต่เวลาผมมองอ้าวนี่ก็บุบนี่ก็บุบนี่ก็สั้น นี่ก็เนี่ยเรามองเสร็จปุ๊บเราใช้ พวกเซลล์ grafting ปั้นให้ใหม่หมดเลย มันก็จะเป็นงาน
ศิลปะ
ล้ำยุคละ
ค่ะ
ล้ำยุคแล้วมันเป็นเรื่องของประติมากรรมแล้ว คือมองภาพรวมเหมือนเรา มองดูรูปปั้นอะ
ค่ะ
งานศิลปะของเขาอะมันจะเนียบไปหมดเลยเราก็ต้องเห็นหน้าคนปั้นเนียบอย่างของคุณหมวยเนี่ยมันเนียบหมดแล้ว
อืม
แต่ผมก็เห็นบางจุดนิดหน่อย ปั้นบางจุดตรงนี้นิดหนึ่งพอแล้วอย่างเงี้ยมันสวยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร
อ่าฮะ ค่ะ
บางคนต้องการ ทำมากๆเกินๆนะคือมุมมองของผมเนี่ยผม ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ก็เลย ขอไม่ทำลองมองดูหน้าลิซ่าดิ
อืม
จมูกมันไม่ได้โด่งนะ
อืม
ตามไม่ได้สองชั้นโตๆนะแล้วหน้ามันไม่ได้ยาวเป็นยุงหน้ามันก็เป็นตัวยู มันผิดกับที่พวกเราอยากได้กันหมดอะลิซ่ามันถึงสวยสวยไหมหน้าคล้ายๆคุณหมวยเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
เออ
ทรงเดียวกันเลย
อืม
จมูกก็ประมาณนี้แหละ นะครับเพราะนั้น พอเราทำมามากๆเข้าเนี่ยปริมาณคนไข้มันเรารับไม่ไหวก็ต้องขยับมาเป็นตึก จากตึกอยู่ได้ตึกได้9 ปีก็ต้อง ขยับมาเป็นโรงพยาบาลเพราะว่า เราต้องการเปลี่ยนจุดมุ่งหมายแล้วที่มาทำโรงพยาบาลเนี่ย ก็เพื่อให้ วิชาที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่เขาเรียกว่าศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
ค่ะ
มันก็จะแตกต่างไปจาก ศัลยกรรมตกแต่ง ซึ่งอันนั้น ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนาะแพทย์อีกท่าน ท่านก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เรียกว่าศัลยแพทย์ตกแต่ง ของเราก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะใบหน้าผมก็ต้องการทำให้โรงพยาบาลเนี่ย เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่ มีงานค้นคว้างานวิจัยงานการเรียนการสอนเก็บองค์ความรู้ทั้งหลายไว้ใน โรงพยาบาลแห่งนี้ นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีคนที่ทำเสียแล้วเนี่ย แก้ไม่ออกสุดท้ายก็ต้องมาแก้ที่นี่เพราะ เราเป็นหมอหูคอจมูกเรามีหมอตาหมอหูคอจมูก แล้วก็หมอใบหน้าหมอ ศีรษะ ซึ่งเป็น specialist หมดเอามารวมกันและช่วยกันทำ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าศัลยกรรมตกแต่งคนเดียวแล้วทำหมดเลยตั้งแต่หัวถึงเท้า ตรงนี้ มีครบ นะ
ค่ะ
เก่งกันคนละ operation นะ
ค่ะคุณหมอตอนที่เริ่มทำศัลยกรรมแรกๆกับปัจจุบันนี้คิดไหมคะว่าวันหนึ่งจะมาเปิดโรงพยาบาลได้ขนาดนี้
เมื่อก่อนไม่คิดนะแต่พอวิชาของเราเนี่ย เราค้นคว้ามา 40 ปีจนกระทั่งปีที่ 38 39 40 เนี่ย เราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมที่อื่นทำตามเราไม่ได้เราก็คิดว่าเอ้ยวิชานี้เราก็ปล่อยให้ใครไม่ได้เหมือนกันนะ เราต้องเก็บไว้เองเก็บไว้ให้หมอที่สนิทกันแล้วก็จะมาถ่ายทอดวิชาให้กับ วงการศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า มันก็ต้องมี ความถาวร มีอนาคตต้องมีห้องวิจัยต้องมีห้องเก็บข้อมูลต้องมีห้อง analyze ต้องมีห้องวางแผนแล้วก็ต้องมาคิดค้นอะไรกันต่อ ยังมีงานอีกหลายอย่างที่ยังต้องทำวิจัย เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันจึงต้องเป็นโรงพยาบาลของเราก็เป็นโรงพยาบาลเล็กๆแต่จะมี เรื่องของอนาคตยิ่งปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าเทคโนโลยีมันมาทั้งในเรื่องของ พวก ไอที มาทั้ง AI มาทั้งเรื่อง แม้แต่การเกษตรอะไรทั้งหลายเนี่ยมันมาเปลี่ยนไปหมดแล้ววงการแพทย์ตอนนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วนะ หมอ ใช้ AI เนี่ยหมอเกิดจะไม่ต้องทำอะไรนะคนไข้เป็นอะไรก็กด AI ดูอ๋อไปซื้อยานี่กินก็หาย มันวินิจฉัยให้เราเสร็จหมอจะไม่มีอะไรทำแล้วนะนึกออกไหม
ค่ะ
หมอก็ไม่ต้องทำอะไรคุยกับคนไข้ใส่ข้อมูลมาเขาก็กดดู หมอก็ดูตามนี้แล้วก็รักษาเพราะฉะนั้น วงการแพทย์ก็จะเหลือหมอที่ทำผ่าตัดเพราะ AI ผ่าตัดไม่ได้ นะ และ AI ผ่าตัด ถ้ามันจะได้มันก็จะเป็นโรบอทบางอย่างมันไม่ได้ทุกอย่าง แต่เข้ามาในเนื้อเยื่ออ่อนๆนิ่มๆอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้หรอก
อืม
ทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าการดึงหน้า เอ๊ะเราวิจัยไปแล้ว มันมีเซลล์นี่ เซลล์ดีๆ เมื่อก่อนดึงหน้าเนี่ยอยู่ได้ก็หลายปีอะแต่ว่า มันคนแก่มันดึงแล้วมันก็แห้งๆอะ มันก็เป็นคนแก่ที่หน้าตึงแต่ริ้วเล็กๆๆๆกันมันยังอยู่นะ เราก็ค้นคว้าต่อไปเลยเพิ่งจะมา ทดลองเมื่อประมาณ2 ปี แล้ว study มา2 ปีโอ้ยมัน เอาเซลล์มาฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังอะ หลังจากคนที่ดึงหน้าไปแล้ว เฮ้ยหน้ามันเปลี่ยนไปเลยอะเปลี่ยนคำว่าเปลี่ยนมาผิวมันเปลี่ยนเลยนะ จากผิวคนแก่กลายเป็นผิว ที่คนอายุน้อยเรียกว่าเป็นผิววัยรุ่นไปเลยผิวขาวนวลไปเลย แล้วมันชุ่มฉ่ำอ่ะมันไม่แห้ง มันไม่ต้องไปเติม ออยมาเติมโลชั่นเติมแล้วมันสวยไปเลยแล้วคนไข้หลายคนบอกว่าโอ๊ยแต่งหน้านี่มันลื่นไปหมดเลยมันง่ายไปหมดมันก็เป็นวิวัฒนาการต่อยอดจากศัลยกรรมมาเป็น เรื่องของ grafting เอาเซลล์มา graft
ค่ะ
ผมไม่ได้ใช้เซลล์ที่ไปปลูกที่ไปเลี้ยงในห้องแลบแล้วเอามาใช้นะผมเอามาจากในตัวเนี่ยขึ้นมา
แลบ
graft เลยเรียกว่าเป็น fresh cell มีชีวิต มันยังไม่ตายออกมาปุ๊บ เอามาใส่เลยมันก็เจริญเติบโตต่อไปเลย
อืม
มันก็เป็นงานวิจัยที่ นำเข้าไปหมดแล้วอะ ต่างประเทศก็ไม่มีแต่มันมีเขียนไว้นะมีคนทดลองเขียนไว้แต่ทำออกมาเป็นประติมากรรมไม่สำเร็จผมต้องเอาสิ่งที่เขาวิจัยมาผมเอา
ค่ะ
มาทำการทดลองต่อแล้วก็มาดัดแปลง เราก็ได้สูตร นี้ก็เลยไม่เขียนลงตำรา เพราะเขียนไป มันก็หลุดไปหมดอะเนาะ ห่วงอะ ห่วงไหม
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันโอ้โห คลินิกมันเปิดทั้งหมด 8,000 แห่งอะในประเทศไทยนะแล้วยังทั่วโลกมันเริ่มเปิดกันหมดผมให้ไม่ได้ละ เพราะเมื่อก่อนสัก20กว่าปีที่แล้ว10-20 ปีผมก็ไปสอนทั่วโลกไปทั้งเอเชียไปทั้ง Southeast ไปทั้งอเมริกาไปทั้งเกาหลี ที่ไหนไปหมดอะ
ค่ะ
เกาหลีเมื่อปี 2009 เนี่ยผม ได้รับเชิญให้ไป บรรยายเพื่อไปสอนเขา 2009 เขายัง เริ่มทำเนาะ
ค่ะ
พอดีรัฐมนตรี การท่องเที่ยวคือคุณวิรศักดิ์โคสุรัตน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แกก็รู้แกก็เลยเชิญผมไปประชุมหารือไปบุกตลาดเกาหลีก็ยังทำไม่เป็นเราก็ไปออก บูธออกอะไร แต่นี้เราก็ทราบมาว่าทางเกาหลีเชิญเราไปเพราะ เขาแอบมาดูประเทศไทยแล้วว่ามันทำศัลยกรรมกันเยอะแยะของเราสมัยก่อนนะญี่ปุ่นทำเยอะ ประเทศเอเชียเนี่ยของเรา ลองจากเขานะ
น้อยค่ะ
เกาหลียังไม่เกิดเลยยังเป็นวุ้นอยู่เลยแต่ เพื่อนที่เกาหลีบอกว่าตอนนี้รัฐบาลก็ส่งคน มาดูธุรกิจตัวนี้ละ แล้วโรงพยาบาลก็สนับสนุนให้หมอเนี่ยทำพวกนี้เพราะเขารู้ว่าจะเอาเงินเข้าประเทศเกาหลีกำลังฟื้นตัวจากสงครามเนาะ
ค่ะ
เราก็ มีคนมาบอกว่าตอนนี้เขาส่งคนมาดูโรงพยาบาลเมืองไทยนะมันสวยอะ
อืม
20 ปีที่แล้วโรงพยาบาลสวยๆนะคือบำรุงราษฎร์นะ สวยไหม
ค่ะ
สวยเนาะ แล้วเกาหลีเขาฉลาดเขาก็เปิด sandbox sandbox ก็คือใครจะมาทำในตึกนี้ ทำแล้วดีเสียจะพังจะ บรรลัยจะเป็นไรไม่ต้องฟ้อง ไม่มีการฟ้องไม่มีการค่าเสียหายคุณสมัครใจทำทดลองกันไปเขาก็ให้หมอเกาหลีมาทดลองกันหมดเลย ลองผิดลองถูกทำตาแหกตาฉีกจมูกปิ้นทะลุทะเลอะ คุณห้ามฟ้องคุณมาทำในพื้นที่นี้คือ พื้นที่เขาเรียกว่า sandbox sandbox มันก็หมายถึงว่าเป็นพื้นที่ปลอดข้อจำกัด ปลอดกฎหมาย ปลอดอะไรทั้งหมดเป็นความสมัครใจของสองฝ่ายเมืองไทยเพิ่งจะมาทำ sandbox นะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำ sandbox ดูดินำหน้าเข้ามาตั้งกี่สิบปีเพิ่งจะมาเริ่มทำ sandbox มันสายไปแล้ว แต่ว่าก็โอเคนะ ผมก็เห็นรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านก็เห็นอนาคตท่านก็ทำ sandbox ให้กับเรื่องสเต็มเซลล์
ค่ะ
นะตอนนี้สเต็มเซลล์ก็มี sandbox มาให้ทดลองอยู่ ตึกก็อยู่ตรงบางรักนี่แหละ
ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกวงการนะคะ
ต้องดัน
ค่ะ
แต่นี้ผมก็ได้โอกาสอย่างนี้ผมก็เลยฝากให้กรรมการแพทยสภาทุกท่านนะครับให้ หามุมมองใหม่ว่า คนตอนนี้มันแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
มันมีตัวช่วยคือเทคโนโลยีคือ AI มันจะบอกโรคบอกอะไรให้แต่คนพวกนี้จะอายุยืนขึ้นมันก็มี longevity คนอายุยืนขึ้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่า ยืนขึ้นแบบนอนติดเตียง ต้องยืนขึ้นอายุยืนแบบชนิดแข็งแรง
ค่ะ
ทุกคนก็ศึกษาอะไรก็ได้จากใน โซเชียล เห็นไหมเดี๋ยวนี้คน ออกกำลังกายกันหมดไปดูสิตามฟิตเนสตอนนี้เจริญรุ่งเรืองหมดเลยเนาะ ที่ไหนมี กิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพคนจะไปหมดอาหารการกินคน จะเลือกกินละนะบางคนซื้อโปรตีนบางคนซื้อวิตามินอะไรทั้งหลายมันเปลี่ยนไปหมดแล้วแต่แพทยสภายังไม่ทันเขา บอกว่าหมอมีหน้าที่รักษาโรค ไม่ใช่มา ทำเรื่องเกี่ยวกับ คนที่ไม่ได้เป็นโรค
อืม
ไม่ใช่ไปให้วิตามินเขาหรือไปต่ออายุเขา ไป ถ้าอยู่พอเราอยู่7 8 9 10มันเหี่ยวอ่ะมันยังแข็งแรงอ่ะมันก็อยากดึงอยากทำอะไรบ้าง
ค่ะ
แพทยสภาก็ยังมีมุมมอง ของเรื่องของเขาอ่ะนะแต่ผมมามองอนาคตไปแล้วต่อไปคนจะอยู่120ปีแล้วคุณจะปล่อยให้คน120ปีหนังตาบนมาอยู่หนังตาล่าง
อืม
หนังตามันก็ปิดลงยังไม่ให้เขาทำไม่ได้
ค่ะ
มันต้องส่งเสริม นะมันมีอีกหลายเรื่องซึ่ง
ค่ะ
ผมก็เลยพยายามจะบอกแพทยสภาว่าแพทยสภาดูคนไข้ถูกแล้วเพราะพวกนี้เป็นกลุ่ม illness
ค่ะ
ill แปลว่าป่วยเนาะ
อืม
illness แต่อีกกลุ่มหนึ่งพวก wellness พวกนี้อยากให้เขาป่วย
อืม
หมอที่มาดูแลพวกเขาเนี่ยไม่ว่าเขาจะ ให้วิตามินให้ จะชำระล้างร่างกายจะ ดีท็อกจะอะไรจะ ต่ออายุให้วิตามินให้ มีอะไรใหม่ๆที่ทางงานวิจัยทั่วโลกเข้ามาเนี่ยมันทำให้คนมันดู สุขภาพดีคนเราพอสุขภาพดีเขาก็ต้องการหน้าตาดี
ค่ะ
นะผมเผ้าก็ต้องการดีๆ
คู่กันไป
แต่งตัวก็ต้องดีมันดีไปหมดแล้วพวกนี้ถ้าดีเนี่ยพวกที่เป็นโรงพยาบาลรักษาโรคอะพวกนี้จะไม่เข้าหรอกมันไม่ป่วย
อืม
ฝากอาจารย์ ทั้งหลายที่เป็นกรรมการแพทยสภามองให้ดีนะครับถ้าส่งเสริมเรื่อง
ค่ะ
wellness ให้ดีนะ illness มันจะลดลง
อืม
เราต้องส่งเสริมตั้งแต่ชาวไร่ชาวนานู่น นะต้องไปส่งเสริมและป้องกันเขาช่วยเขา มันมีอะไรหลายๆอย่างที่แพทย์ ระดับล่างเนี่ยคือคำว่าระดับล่างก็หมายถึงว่าแพทย์ที่อยู่
ค่ะ
ตามต่างจังหวัดเขาช่วยพวกชาวไร่ชาวนาได้ชาวไร่ชาวนาเขาก็มีของดีๆเขากินนะแต่เราต้องไป educate เขา
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นเรา
ได้ค่ะ
ดูกลุ่ม illness มาหลายร้อยปีแล้วตอนนี้ wellness มันเพิ่งเกิด ต้องทำให้คนไม่ป่วย มันจะได้ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
เนาะ
แล้วก้าวต่อไปของธีรพรโรงพยาบาลธีรพรคุณหมอมองว่า
โรงพยาบาลธีรพรก็เป็นโรงพยาบาลที่รักษากลุ่ม wellness แต่นี่ในกลุ่ม wellness ด้วยกันเนี่ย มันก็จะมีบางคน ที่ต้องการ surgery นะ surgery ตอนนี้พอเรามาเป็นศูนย์วิชาการ เราตั้งใจให้เป็นที่พึ่งของพวกหมอทั้งหลาย เป็นหมื่นคนนะที่ออกมาทำ
ค่ะ
ด้านนี้แล้วผิดแล้วพลาดมาเราก็แก้ให้ เรารับแก้ให้หลายคน เรา เขาเรียกว่า แก้ให้โดยไม่เก็บสตังค์ด้วยซ้ำ
คุณหมอผ่าตัดมาทั้งหมดกี่คนละคะ
เอางี้เอาง่ายๆเนาะ40 ปีอ่ะเอา365 วันคูณ ได้เท่าไหร่
โอ้
เอาแค่40นะจริงๆผมทำเกินแค่วันละคนนะ
อ่า
40 ปีก็หมื่น แต่จริงๆอ่ะ
แต่จริงๆวันหนึ่ง
วันหนึ่งมันเกิน10
ค่ะ
เฉลี่ยนะ
ค่ะ
เฉลี่ยตั้งแต่ต้นจนเนี่ย มันเกิน10
10 คนต่อวันขั้นต่ำก็เป็นแสนหลายแสนคนนะคะอืม
แสน คืออันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ <coughs> เป็นคำถามที่เหมาะมากเลยเพราะว่าความปลอดภัยเนี่ย มันเกิดจากประสบการณ์ไม่ใช่ประสบ
ค่ะ
ความปลอดภัยไม่ใช่เกิดจากการอ่านตำราเยอะแล้วพูดเยอะ ไม่ใช่นะเขาถึงมีคำว่าชั่วโมงบิน นักบินที่มีชั่วโมงบินเยอะๆเนี่ย เป็นผู้โดยสารแล้วถ้าเขารู้ว่ากัปตันคนนี้ชั่วโมงบินเยอะเนี่ยนอนหลับได้เลย ยังไงก็ไม่ตกยังไงก็ไม่ตาย ยังไงก็ไม่มีอุบัติเหตุเพราะเขาพาเราไป ถึงปลายทาง
ค่ะ
เนาะ
แล้วคุณหมอวางแผนจะผ่าตัดไปอีกกี่ปีคะ
ตอนนี้เรามีทีมงานเนี่ยซึ่งผลิตจนฝีมือเขา ดีจนเท่าผมแล้วหลายคนแล้วก็ให้ไปรับใช้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย โอ้โหมากมายมหาศาลเลยคือไปแทนผมได้แล้ว ตัวผมเองก็เป็นแค่ mentor คือเป็นผู้ให้คำปรึกษา นะ บางอย่างเขาอาจจะประสบการณ์ไม่ถึง อันนี้ควรจะตีเส้นเลี้ยวนิดหน่อยไหมหรือว่าหักมุมนิดนึงหรือว่าเย็บนิดหรือว่าคลายมันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวาดรูปยังไงดีเคสนี้มันแปลก ยาบางตัวเขาไม่รู้จักเราก็ คอยเสริมเขาแต่มีบางรายที่ ให้เราเข้าไปทำเราก็ไปทำให้แต่ให้ผมทำทุกวันน่ะ ผมพอแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> เนาะ ขอบพระคุณนะครับครับสวัสดีครับ